สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ้าววันนี้แม่บ้านขายพระนะจ้าพี่จ๋าวันนี้เป็น EP 184 นะพี่นะ ฝากพี่ FC ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะจ้าพี่จ๋านี่เป็นช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆ0849158065 นะจ้าพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยจ้าไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะพี่สระโอรอเรือสอเสือ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่คะแม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะอ้าววันนี้มีพระไหมพี่รับชมกัน1ชุดนะพี่นะอ้าวเรามาดูรายการแรกกันนะพี่นะ รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่1นะพี่จ๋าแม่บ้านมีสมเด็จเก่ามา5รายการนะพี่นะวันนี้นะพี่นะ อ้าวนี่จ้ะพี่จ๋าเป็นลักษณะสมเด็จเก่านะพี่นะมีปิดทองลงรัก เนื้อหนึบๆแบบนี้นะพี่จ๋าเป็นเนื้อหนึบๆเก่าๆอย่างนี้นะพี่นะ สนใจติดต่อกันเข้ามาจ้านี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะสมเด็จเก่ามีปิดทองลงรักนะพี่จ๋าสนใจนะพี่นะติดต่อแม่บ้านกันมาได้เลยจ้ะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะจ้าพี่ๆแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะนี่เป็นด้านหลังของเนื้อสมเด็จนะพี่นะเก่าๆหนึบๆมันๆนะพี่จ๋าลักล่อนออกแล้วนะพี่ปิดทองลักล่อนนะคะพี่ขา ทองกับลักนี่เริ่มร่อนออกแล้วนะพี่นะ เก่าๆเลยจ้าหนึบๆเก่าๆนะพี่นะรายการนี้ เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่1นะพี่นะพี่ดูเส้นสายลายก็ยังชัดเจนคมชัดนะคะพี่ขา เก่าๆแบบนี้นะพี่นะ สนใจติดต่อกันมาจ้าอ้าวรายการถัดมานะคะพี่ๆรายการนี้เป็นสมเด็จเก่านะจ้าพี่จ๋าองค์ที่2นะพี่นะมีลักแดงๆดำๆนะคะพี่ขามีปิดทองพี่ดูคราบความเก่าตามร่องตามอันนี้นะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ขาคราบความเก่ามาเต็มร่องวงแขนร่อง ด้านข้างแบบนี้นะพี่นะ ยังแข็งแรงสมบูรณ์อยู่นะจ้าพี่จ๋าองค์นี้เนาะพี่เนาะ รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่2นะจ้าพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะพี่จ๋าโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ๆแม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ ยังไงขอรูปถ่ายกันเข้ามานะพี่จ๋าดูให้ใช่ดูให้ชอบเนาะพี่เนาะอ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่2นะจ๊ะพี่ๆอ้าวรายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่าองค์ที่3นะพี่นะพี่ชมเนื้อกันนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเนื้อหนึบๆเก่าๆนะพี่นะลักล่อนๆทองล่อนๆนะจ๊ะพี่จ๋าหนึบๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋า อ้าวนี่นะคะพี่เป็นรายละเอียดสมเด็จเก่าองค์ที่3นะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่สมเด็จเก่าองค์ที่3นะพี่นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้คราบความเก่านี่มาเต็มร่องเต็มหลืบเลยนะพี่จ๋า นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ๆนี่จ้ะ ด้านหลังนะพี่นะนี่เป็นด้านหลังของสมเด็จเก่าองค์ที่3นะพี่จ๋าชมนะพี่นะเป็นเนื้อหนึบๆนะพี่นะเข้มๆหนืดๆเข้มๆหนุบๆนะคะตุ๊บตับตังเมเนาะพี่เนาะ รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่3นะจ๊ะพี่ๆสนใจโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่4นะพี่จ๋าองค์นี้สีเข้มๆนะคะพี่ขาแห้งๆแต่ซ่อนความหนึบไว้ด้านในนะพี่นะ เก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋าแห้งๆแต่ว่าซ่อนความหนึบไว้ด้านในสวยๆเลยนะพี่จ๋าอันนี้เน้นย้ำว่าเก่านะพี่นะ รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่4นะจ๊ะพี่ๆชัดเจนเนาะพี่เนาะเส้นสายลายคมยังคมชัดอยู่นะคะพี่ขา อันนี้เป็นด้านขอบนะพี่นะ ขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าชมหลังกันนะพี่นะ นี่เป็นลักษณะด้านหลังของสมเด็จเก่าองค์ที่4นะจ๊ะพี่ๆประมาณนี้นะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าองค์ที่4นี่นะคะ รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่4นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆนะพี่นะ เก่าๆแห้งๆนะพี่จ๋าแต่ซ่อนความหนึบความเก่าไว้ด้านในนะพี่ดูเนื้อตรงนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเน้นย้ำนะพี่นะ เนื้อตรงนี้เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยจ้า อ้าวรายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่าองค์ที่5นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่5นะจ๊ะพี่จ๋า มีสีนมข้นนมข้นนะพี่นะองค์นี้สีเข้มออกนมข้นเหลืองๆเข้มๆนะพี่จ๋า โดนแสงไฟสีจืดไปนะคะพี่ๆประมาณนี้เนาะพี่เนาะ ยังไงสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 084-915-8065 นะจ๊ะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่จ๋า อ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่5นะคะพี่ๆสีนมข้นเข้มๆนะพี่นะ สีโดนแสงไฟสีจืดไปนะจ๊ะ อ้าวรายการถัดมานะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ขาพระเนื้อผงเก่าๆถักลวดแบบนี้นะพี่จ๋า คราบความเก่ามาเต็มนะพี่นะเป็นพระเนื้อผงเก่าๆถักลวดนะคะพี่ขาด้านบนเป็นลักษณะเป็นรูแบบนี้นะพี่นะแม่บ้านก็ไม่แน่ใจว่า ยังไงนะพี่จ๋าชำรุดหรือว่ายังไงเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ขาถักลวดเก่าๆนะพี่นะ เดี๋ยวให้แม่บ้านดูอีกทีว่าชำรุดหรือเปล่านะคะพี่ๆที่สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะพี่นะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้จ้ะ เน้นย้ำว่าเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นพระเนื้อผงนะจ๊ะพี่ๆนะ เป็นพระเนื้อผงถักลวดเก่าๆด้านบนมีเป็นลักษณะรูห่วงห้อยนะจ๊ะพี่จ๋าอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่คร่ำนะคะพี่เป็นเหรียญสามกษัตริย์หลวงปู่คร่ำนะคะพี่ขามีชื่อหลวงปู่นะพี่นะมีสีทองสีเงินแล้วด้านหลังเป็น นี่นะคะพี่เป็นทองแดงแบบนี้อยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่คร่ำสามกษัตริย์นะคะพี่ขานี่ค่ะ ยันหลังอยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ค่อยชัดเจนเนาะพี่เนาะ ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 084-9158065 นะจ๊ะพี่แม่บ้านขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะแม่บ้านนะจ๊ะพี่จ๋ามีบริการส่งฟรีนะคะพี่ขามีเก็บเงินปลายทางเนาะพี่เนาะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่คร่ำสามกษัตริย์นะคะพี่นี่ค่ะสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่ไม่ค่อยชัดเจนแม่บ้านต้องกราบขอโทษขออภัยเพราะอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะยังไงติดต่อกันมาจ้ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่นะ พร้อมเลี่ยมมีคราบแป้งคราบฝุ่นด้านในนะคะพี่ขา เลี่ยมไว้นะพี่นะองค์นี้เลี่ยมไว้รับไปพร้อมใช้ได้เลยนะพี่นะ สวยงามมากๆเลยนะพี่ดูลักษณะการเลี่ยมนะพี่นะ มีเพชรฝังพลอยแบบนี้สวยๆนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะโอ้พี่ดูยันหลังนะพี่นะ ยันหลังนี่ยังชัดเลยจ้ะพี่จ๋าชัดเจนเลยนะพี่นะถ้าพี่ๆท่านใดยังสนใจนะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขายันหลังชัดเจนสวยอยู่ในเลี่ยมรับไปพร้อมใช้นะพี่นะ นี่นะคะอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่จ๋าอ้าวนี่เป็นเหรียญชินราชเก่าๆนะพี่จ๋าสภาพใช้นะพี่นะเป็นลักษณะเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ขามีห่วงเชื่อมด้านหลังนะพี่นะ เดี๋ยวบ้านให้ชมด้านห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่ นี่นะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชห่วงเชื่อมนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้เนาะพี่เนาะยังไงพี่ที่สนใจติดต่อกันเข้ามาจ้านี่นะคะอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญพระธาตุพนมปี18นะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ขาเลี่ยมสวยๆแบบนี้รับไปพร้อมใช้นะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมปี18นะคะพี่อยู่ในเลี่ยมรับไปพร้อมใช้นะพี่ขาเส้นสายลายในยังชัดเจนสวยนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะคะพี่ขาปี18พร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญพระธาตุพนมปี2518แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า พี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆรับไปพร้อมใช้เลยนะคะพี่ขาสวยมากๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะพี่ขาสภาพยังแบบดูสวยนะพี่นะเป็นเหรียญพระธาตุพนมปี18นะคะพี่ขาอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญพ่อท่านสั่งพร้อมเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญพ่อท่านสั่งนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะไม่ค่อยชัดเจนนะพี่จ๋ายังไงติดต่อแม่บ้านเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะ 0849158065 จ้า ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันมาเนาะพี่เนาะ เป็นเหรียญหลวงปู่คระเอ้ยเหรียญพ่อท่านสั่งนะพี่จ๋าแม่บ้านพูดผิดนะพี่นะ กราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขา2480นะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญพ่อท่านสั่ง2480นะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญพ่อท่านสั่ง2480เป็นเหรียญพอสอลึกอยู่พร้อมเลี่ยมสวยๆนะพี่นะ เลี่ยมเก็บนะพี่จ๋าอันนี้ไม่ได้ใช้นะพี่เลี่ยมเก็บไว้สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าอ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ชมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ รายการนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะ สมเด็จบางขุนพรหมนะจ๊ะพี่จ๋า สวยๆแบบนี้นะพี่นะสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะ รายการนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่ เป็นลักษณะสมเด็จบางขุนพรหมนะจ๊ะพี่จ๋า ประมาณนี้นะพี่นะพี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะจ๊ะพี่ๆ 0849158065 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้ออันปากก้ามีตอกโค้ดนะพี่นะนี่เป็นองค์ที่หนึ่งนะพี่จ๋า พี่ชมลักษณะเนาะพี่เนาะนี่เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ นี่นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้ออันปากก้านะจ๊ะพี่จ๋า มีตอกโค้ดตรงใต้ฐานนะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านให้ชมตรงใต้ฐานอีกทีนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขามีตอกโค้ดตรงใต้ฐานแบบนี้นะคะพี่อุดกิ่งกิ่งยังดังนะพี่จ๋ากิ่งยังดังอยู่นะพี่นะ กิ่งยังดังอยู่นี่เป็นองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าอ้าวนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่สองนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่ๆเป็นลักษณะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเนื้ออัลปาก้านะพี่นะองค์ที่สองนะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้าองค์ที่สองเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่เป็นเนื้ออัลปาก้าสวยๆเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋ามีตอกหมายเลขตอกโค้ดหมายเลขด้านล่างเช่นกันนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะพี่จ๋านี่ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้าองค์ที่สองนะพี่นะมีตอกโค้ดกิ่งดังนะจ๊ะพี่จ๋าอุดกิ่งดังนะคะพี่ รายการถัดมาเป็นนางพญาพระอาจารย์ถนอมนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะนางพญาพระอาจารย์ถนอมนะพี่นะ มีคราบฝุ่นคราบแป้งนะคะพี่ขาขาวๆติดนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นนางพญาพระอาจารย์ถนอมนะจ๊ะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นนางพญานะคะพี่พระอาจารย์ถนอมนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมานะพี่นะ 0849158065 นะจ๊ะพี่จ๋า แม่บ้านขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะ รายการถัดมานะคะพี่เป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะคะพี่ขาพระอาจารย์วรานะพี่นะ นี่นะพี่พร้อมเลี่ยมนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าๆสวยๆนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะคะพี่ขา นี่นะพี่นะ เหรียญนั่งบัลลังก์นะคะพี่ขาอาจารย์วรานะพี่นะพร้อมเลี่ยมรับไปพี่ๆพร้อมใช้เลยนะพี่จ๋าสวยๆเก่าๆนะพี่นะ นี่นะคะนี่เป็นด้านหลังนะพี่นะเป็นครุฑนะคะด้านหลังเป็นครุฑแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญนั่งบัลลังก์อาจารย์วรานะจ๊ะพี่ๆ พร้อมเลี่ยมรับไปพร้อมใช้สวยมากเลยนะพี่เหรียญนี้ยังคมชัดสวยนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่ๆ สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้า แล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะจ๊ะพี่จ๋ามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ รายการนี้เป็นรูปหล่อนะคะพี่ขารูปหล่อ111ปีหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาวัดสะพานสูงนะพี่นะ พี่ชมนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นรูปหล่อ111ปีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะจ๊ะพี่จ๋า สายวัดสะพานสูงนะพี่นะสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้นะจ๊ะพี่จ๋า 0849158065 นะคะพี่ๆ ติดต่อกันมานะพี่นะมีบริการส่งฟรีนะคะพี่ขาเก็บเงินปลายทางก็มี นี่นะคะพี่ๆใต้ฐานนะพี่มีเขียนว่าวัดสะพานสูง111ปู่เอี่ยมนะพี่นะ ด้านนี้อ่านว่า นนทบุรีนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เป็น ลักษณะใต้ฐานเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญรุ่น111ปีเหรียญ111ปีหลวงปู่เอี่ยมนะเอ้ยรูปหล่อนะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านพูดผิดนะพี่นะเป็นเหรียญหนึ่งเป็นรูปหล่อ111ปีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะจ๊ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้หน้าที่นี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะ รายการถัดมาเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะจ๊ะพี่จ๋ามีตอกโค้ดนะพี่นะเต่าสามรวยหลวงปู่หลิวนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นลักษณะตอกโค้ดตรงด้านบนตรงนี้หนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเต่าสามรวยหลวงปู่หลิวนะจ๊ะพี่ๆที่สนใจยังไงติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่ๆ 0849158065นะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านขอบนะพี่นะ ขอบมีลักษณะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆนี่เป็นใต้ฐานใต้ท้องเต่านะพี่จ๋าอักขระลงยันยังชัดสวยนะพี่นะ รายการนี้เป็นเต่าสามรวยหลวงปู่หลิวนะจ๊ะพี่จ๋าสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่คะแม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ รายการนี้เป็น แหนบนะจ๊ะพี่จ๋าแหนบหลวงพ่อโสธรลงยานะคะพี่ปี06นะพี่นะนี่ค่ะพี่เล็กๆลงยาสีเหลืองเขียวสวยๆแบบนี้นะพี่จ๋า เป็นแหนบหลวงพ่อโสธรนะพี่นะแหนบหลวงพ่อโสธรปี06นะคะพี่ขาลงยานะพี่นะ นี่จ้ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะด้านหลังนะพี่เก่าๆแบบนี้นะพี่จ๋า อ้าวรายการนี้นะคะพี่เป็นแหนบหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ลงยาปี06นะจ๊ะพี่จ๋าสนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่ 0849158065นะจ๊ะพี่จ๋าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะพี่นะรายการถัดมาเป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขาเนื้อโลหะปี19นะพี่นะรายการนี้เป็นหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขา สมเด็จหลวงพ่อคูณเนื้อโลหะนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นปี19เก่าๆนะพี่นะเก่านะจ๊ะพี่จ๋ามีคราบเขียวขึ้นแบบนี้เป็นคราบฝุ่นขึ้นแบบนี้เนาะพี่เนาะ นี่เป็นด้านขอบนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณนะคะพี่ นี่นะจ๊ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่แบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังตัวหนังสือยังชัดสวยอ่านออกอ่านได้นะคะพี่คะ รายการนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณปี19นะจ๊ะพี่จ๋า ประมาณนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นขุนแผนเลี่ยมเก่านะพี่จ๋า นี่นะพี่นะพี่ดูลักษณะเนื้อขุนแผนเป็นด้านหลังด้านบนเป็นเลี่ยมคราบความเก่ามาแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆนะพี่จ๋า รายการนี้เป็นขุนแผนเลี่ยมเก่านะพี่นะ เป็นขุนแผนเลี่ยมเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่จ๋า ประมาณนี้นะพี่นะ รายการนี้เป็นขุนแผนเลี่ยมเก่านะจ๊ะพี่ๆนี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ นี่ค่ะ เนื้อด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะ รายการนี้เป็นขุนแผนนะคะพี่ขาขุนแผนเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจนะจ๊ะพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะ 084-915-8065 นะจ๊ะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นนางพญานะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ เป็นนางพญาเนื้อผงนะพี่นะเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ดูลักษณะเก่าๆเล็กๆแบบนี้นะพี่นะ เดี๋ยวบ้านให้ชมขอบนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะขอบนะพี่นะ ประมาณนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะ ด้านหลังเนาะพี่เนาะรายการนี้เป็นนางพญานะคะพี่ขาเนื้อผงเก่าๆกันองค์เล็กๆนะพี่นะ เป็นลักษณะนางพญาเนื้อผงองค์เล็กๆเก่าๆแบบนี้จ้ะ นี่นะคะพี่ๆสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะจ๊ะพี่จ๋า ลักล่อนๆนะพี่นะพี่ชมกันนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่ๆเป็นลักษณะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักลักล่อนๆเก่าๆแบบนี้นะพี่นะมีปิดทองนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ พี่ดูเนื้อด้านหลังนะพี่นะ ด้วยความเก่านะพี่จ๋าลักล่อนออกจะหมดแล้วนะพี่นะ เก่าไม่เก่านะพี่จ๋าชมดูได้เลยนะพี่นะพี่ที่สนใจติดต่อกันมานะพี่นะอ้าวรายการนี้เป็นปิดตาคุกลักเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นปิดตาคุกลักเช่นกันนะพี่นะลักล่อนออกเล็กน้อยนะพี่องค์นี้ย่นย่นนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นเนื้อด้านหลังย่นย่นเก่าๆแบบนี้เนาะพี่เนาะ นี่ค่ะ สนใจติดต่อกันมานะพี่นะ 084-915-8065 นะคะพี่ๆ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะจ๊ะพี่จ๋าดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาจ้านี่นะคะอ้าวรายการถัดมาเป็นปิดตาเก่าเช่นกันนะพี่นะคุกลักเป็นทรงแขนยาวข้างหนึ่งแบบนี้นะพี่จ๋า รายการนี้เป็นพระปิดตาคุกลักนะคะพี่ขาเก่าๆองค์ที่3นะพี่นะทรงแขนยาวแบบนี้ด้านหลังมีปิดทองประปรายแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆนี่นะคะพี่ขาเป็นลักษณะ พระปิดตาเก่าองค์ที่3นะคะพี่ขา ปิดตาคุกลักเก่ามีคราบความเก่ามาเต็มซอกเต็มหลืบแบบนี้นะพี่นะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ รายการถัดมานะจ๊ะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะ เป็นพระเนื้อดินพี่ชมความเก่ากันนะพี่นะเป็นพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะพี่จ๋า ชมเนาะพี่เนาะเป็นเนื้อมันๆเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่ เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เนาะพี่เนาะ ชมความเก่าไปพร้อมๆกันนะพี่จ๋า นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่เนื้อด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็น พระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่จ๋าเนื้อดินเก่ามีคราบความเก่ามาตามซอกตามหลืบแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋ายังไงสนใจติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะพี่นะรายการถัดมาเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่จ๋ามี2เหรียญนะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเหรียญที่1นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋า พี่ๆชมนะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋า แม่บ้านมี2เหรียญมาให้ได้รับชมกันนะพี่นะ นี่เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินองค์ที่1นะจ๊ะพี่จ๋า พลิกไม่ทันหันไวยังไงกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่ๆ โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ขา มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ รายการนี้เป็นจอบใหญ่องค์ที่2นะจ๊ะพี่จ๋า จอบใหญ่หลวงพ่อเงินองค์ที่2นะจ๊ะพี่ๆใบหน้าใบตาหลวงพ่อเงินยังชัดเจนนะคะพี่ขาหมุดด้านข้างยังมีคมชัดสวยนะพี่นะ อันนี้เป็นด้านขอบนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรูห่วงห้อยแล้วก็เป็นขอบแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋าหลังเป็นลักษณะนี้เลยนะพี่นะ ยังไงพี่ๆที่สนใจแม่บ้านพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะพี่นะติดต่อกันเข้ามานะจ๊ะพี่จ๋า 0849158065 นะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะพี่จ๋า อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น7นะคะพี่ขา ชมนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่ๆมีคราบความเก่าตามขอบนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่น7นะคะพี่ขาสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะพี่จ๋า สนใจติดต่อแม่บ้านกันมานะพี่นะ 0849158065 นะจ๊ะ นี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น7นะพี่จ๋ายันหลังยังคมชัดนะพี่นะ มองเห็นว่าสวยงามนะคะพี่ขา เป็นเหรียญสภาพใช้แต่ก็ยังแบบว่าคมชัดมองเห็นตัวหนังสือตัวอักขระลงยันต์ด้านหลังอยู่เนาะพี่เนาะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่น7นะคะพี่คะ รายการถัดมาเป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะพี่นะ เป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมไม่ทราบที่นะจ้าพี่จ๋านี่ค่ะ นี่นะคะพี่ เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะจ้าพี่จ๋า ไม่ทราบที่นะพี่นะด้านหลังเขียนว่ารุ่นหนึ่งด้านหน้ามีตัวหนังสือบอกนะพี่นะแต่แม่บ้านอ่านไม่ออกจ้ะพี่จ๋า กราบขอโทษขออภัยนะพี่นะพี่ๆที่ทราบข้อมูลหรือสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะเขียนว่ารุ่นหนึ่งแบบนี้นะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะพี่นะ แม่บ้านไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่จ๋าเช่นเคยนะคะพี่ๆฝากพี่ FC ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า กราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะพี่นะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขาอ้าวนี่เป็นช่องทางการติดต่อนะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่แม่บ้านส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋าอ้าววันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะพี่นะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ที่น่ารักไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอจบคลิป EP ที่184ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า